นั่นไงนั่นไงใช่ปะ
ดีนะมาเยอะ
โอ้มันก็เยอะ
ผมขอออกก่อนนะ
ดึงศพไปนะพี่ซายยิงตก
บัมบัมบัม ใช่คันนี้อุ้มบอกกูไม่เห็นศพเลย ฮะคิม ขวาขวา
เห็นศพแล้ว
เออเห็นแล้วเห็นแล้วใช่ใช่คันนั้นใช่ใช่ ไอ้คันซ้ายนี่ก็มันนะเนี่ยคิม เนี่ยเนี่ยคันซ้ายเนี่ย ตรงไปตรงไปมันลงไปแล้วลงไปแล้ว อ่ะ มันก็มีปืนคิมยิงยางแตก
ต้องเอาตัวปืนมาก่อน
ชนดิชน คิมมึงไม่ชนวะ
ผมดูตัวปืนมันพี่เดี๋ยวมันยิงพี่ตาล
เพื่อนเราเฮียเพื่อนเรามาช่วยเพื่อนเรายิง เพื่อนเราเพื่อนเรา โหจะลงน้ำเหรอเอ้ยจบแล้วเนี่ยอุ้ม
เอาเพื่อนเราปล่อยศพไปแล้ว
ไอคิมมึงมี dagger แทงมาในน้ำได้มึงไม่ไปวะกูงงว่ะ
ไปไกลแล้วพี่
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
ผมไม่ได้ใส่หน้ากากแพนกวินด้วยมันว่ายน้ำมันมันลดเปอร์เซ็นต์ว่ายน้ำไปสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเดี๋ยว
จริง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  เปอร์เซ็นต์การว่ายน้ำติดลบเก้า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 
เล่นไม่เล่นเล่นไม่เล่นเล่นไม่เล่น
พอดีรออะไร หมอมาหมอมา หมอหมอโรตีหมอ
คิมอุ้มไหมคิมคิมอุ้มไหม
เราหัวอยู่โอ้เพื่อนเล่นอยู่
ไอไปยาย
ตัวปากดีนี่หว่ามีแค่ปาก
ยายไปแล้ว
นี่ไงโอ้ยแบกปืนด้วยแบกปืนบอกตึกปะนี่หนู
เนี่ยตอนนี้จัดการเลยยายต้องแก้แล้วเขาด่ายาย ตาย
ได้เคเพิ่มห่อเพิ่มใช่ไหม
สไลด์แบกปืนบอกตึก
ไปเดี๋ยวยายโดนมันแทงตายลูก
ห่อ ไม่ถ้าจะห่อห่อคนเดียวนะไปคนเดียวนะไม่ต้องไปสองนะ คนเดียวพอ
คิมทิ้งไปเลยคิมทิ้งไปทิ้งไปทิ้งคนอื่นอุ้มไป
สกายมึงเอาไปดิสกายกูติดเวลา
ทุกคันเลยนะ
เพื่อนกูก็เข้ากับมึงอะ
ไอ้แม็ก
ฮะ ฮะไอ้สัตว์
อยากนั่งคู่ดิ
อ้าว โอ้โหมาอย่างไวเลย โอ้โห ปล่อยแล้วครับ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 
แต่ร้อยให้หมด
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับ
เฮ้ยเอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่นี่เลย
โทษโทษหมอ
โอ้โหเชี่ยเยอะชิบหาย
ขอโทษ ผมยิงเองเมื่อกี้
เฮ้ย
ผมจะยิงตอนตอนชุบ
เยอะ
ยิงไม่โดน
ชมเลยชมเลยขอให้
ครับ
บุกมาให้หมดเลย
คออยู่ไหม
ยังไม่ใกล้เหรอปะล่ะ
ชุบเลยชุบเลย
ไม่ไม่เอาไปสภาก็ได้ค่อยค่อยนี่ค่อยนี่ไปสภาก่อนก็ได้
นั่นนั่น
โหล้อแต่
ไปโยมสภาโยมลงสภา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 ก
ำลังมันเลย
มันอยู่
ไอ้เหี้ยก็เอาไปฟิวมันได้อ่ะ
เขายิงคือ
ฟิวมันได้อ่ะ
ขอไปสภา
โอเค
แต่เขายังไม่เป็น
ใช่พี่ผมได้ยิง
ยิงไป
ไปเอง
ตำนาน
ค่ะสวัสดีค่ะคุณญี่ปุ่นแล้วก็ Yoshida เลย
ผู้กินไม้
อันนี้คือมาคุยจบ story เนาะระหว่าง ระหว่างเล่น story เนี่ยเจอปัญหาอะไรกับทางหน่วยงานหรือเปล่าเอ่ยทั้งสองแก๊งเลย
ไม่ครับ Yoshida ไม่เจอครับ
ทาง Spades เจอปัญหาอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ครับทั้งสองแก๊งมีอะไรจะพูดคุยกันไหมครับ
เอ่อก็
ขอโทษขอโทษ
ขอขอโทษถ้าผมว่ามีน้องคนไหนปั๊บรุนแรงไปหรือว่ามีอะไรที่แบบว่ารุนแรงเกินไปก็ขอโทษแทนน้องๆในแก๊งด้วยนะครับ หรือมีอะไรไม่ไม่ถูกต้องก็ทาง Yoshida ขอโทษทาง Spades ด้วยนะครับ
ครับผมผมทาง Spades ก็ขอโทษด้วยนะครับ แบบว่าอะไรที่แบบว่าพูดไปอะไรหรืออะไรประมาณเนี้ยครับ
ได้
ได้ครับได้
เราจะกระโดด
ขอโทษด้วยครับ ขอโทษ
ต้องขอโทษครับ
ขอโทษ Spades ครับ ขอโทษนะครับ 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 ขอโทษนะครับ
สนุกมากครับ
หนุกมากครับหนุกมาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
พี่ทำพี่เลไม่ใช่แก
คุยกับทั้งสองแก๊ง
ใช่ใช่
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ใช่เหรอ
ขอขอย้ำเรื่องเดียวค่ะ เอ่อ
แก้มมือใครวะอะไรวะ
จะย้ำเรื่องน้องที่ไม่ได้ไปไล่เคสอุ้มอะค่ะ จะเป็นปลอกชมพูแล้วก็ไม่ได้ใส่เกราะสภานะคะ เกราะเนี้ยค่ะเพราะนั้นกรุณาอย่าไปแทงน้องหรือว่าปล้นน้องนะคะ
อ่าได้ได้
โอเคครับโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
หมายหมายถึงว่าหมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้อยู่ในในวงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะน้อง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 จะไม่เกี่ยวกับการไล่เคสอุ้มเลย
ก็คือน้องน้องก็ก็จะแบบว่าอยู่ในเมืองไล่เคสปูนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าถ้าเขาอยู่หน้าบ้านก็ก็อาจจะใช่ถูกไหมครับแต่ลืมใส่เกราะไปไม่ได้ไหมฮะ
ดูที่ปลอกแขนก็ได้ค่ะ ถ้าปลอกชมพูจะไม่จะไม่เกี่ยวเลย
เข้าเข้าใจเป็นเรื่องหมายว่าตามตามหลักอะครับ ถ้าเขาไม่ควรจะอยู่ถูกไหมสมมติว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ควรอยู่ค่ะ
โอเค โอเคครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้ามีถ้ามีจริง ๆ สามารถ report